แนะนำการใช้งาน CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ สองพันยี่สิบสาม เริ่มต้นด้วยกุญแจนะครับ กุญแจผมจะมีให้ สอง ดอกนะครับ กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจระบบชิปนะครับ ถ้าหายดอกหนึ่งทำใหม่เลยนะครับ อย่ารอหาย สอง ดอกนะครับ เพราะว่าถ้าหายดอกหนึ่งเรายังมี master เราสามารถคัดลอกข้อมูลจาก master ไปอีกดอกหนึ่งได้นะครับ แต่ถ้าหาย สอง ดอกเนี่ยงานเข้าเลยนะฮะ ต้องเปลี่ยนเบ้าเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนอะไรหมดเลยก็หลายหมื่นอยู่นะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงของรุ่นนี้นะครับใช้ได้ตั้งแต่ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะครับ ดูที่หน้าจอกันบ้างครับ เปิดสวิตช์ขึ้นมาครับปุ๊บ ไฟที่เพิ่งดับไปก็จะเป็นไฟเกี่ยวกับหัวฉีดนะครับ ถ้าตัวนี้ขึ้นโชว์นะครับ ก็ยังขี่ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้มันหายแนะนำเข้าศูนย์นะครับ จะมีการเอารถมาเสียบปลั๊กแล้วก็ลบโค้ดได้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูข้อมูลว่าตัวนี้เสียหายยังไงบ้างนะครับ ตัวด้านบนครับจะเป็น traction control นะครับ เวลาเปิดสวิตช์เนี่ยมันจะติดแบบนี้ครับ ถ้าขี่ไปล้อหน้าหมุนซะก่อนนะครับ มาถึงจะดับลง แต่ถ้าเราจะปิด traction control ตัวนี้จะเป็นปุ่มสวิตช์ปิด traction control ครับ แค่กดค้างไว้ครับ กดค้างไว้ปุ๊บ ก็จะขึ้นโชว์สถานะการปิด traction control แบบนี้นะครับ ถ้าเวลาเปิดก็กดค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าเราเปิดปิดสวิตช์ใหม่นะครับ ตัว traction control จะเปิดอยู่เสมอครับผมนะครับ ถ้าเวลามาทำงานนะครับ ล้อหลังสไลด์อะไรเงี้ย traction ทำงานตัวนี้ก็จะมีไฟกระพริบขึ้นนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นเกียร์ว่างครับ ตัวสีแดงตัวนี้นะครับก็คือไฟแจ้งเตือนนะครับ แจ้งความดันน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าความดันน้ำมันเครื่องผิดปกติ ไฟอันนี้จะขึ้นโชว์นะครับ แล้วก็ตัดตัดการทำงานของเครื่องยนต์ไปเพื่อไม่ให้เครื่องยนต์มีปัญหานะครับ หรือเกิดความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ทางที่ดีก็คือไฟอันนี้ขึ้นโชว์ยกอย่างเดียวนะครับ ไม่แนะนำให้ขี่นะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นไฟ เอ บี เอส นะครับ ถ้าขี่ไปแล้วด้วยความเร็วเกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไฟ เอ บี เอส ถึงจะดับลงนะครับแล้วถ้า เอ บี เอส มีปัญหามันจะกระพริบนะครับ ไฟแจ้งเตือนความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ถ้ามันฮีทขึ้นมานะครับ ถึงขีดแดงนะครับ ไฟทั้งหมดเนี่ยจะกระพริบทั้งหมดเลยนะครับ เกจน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เมื่อเริ่มกระพริบนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ในถังก็ประมาณ สามจุดสี่ ลิตรนะครับ ก็จะมีไฟตัวนี้แจ้งเตือนบอกด้วยนะครับ ว่ากระพริบมาแล้วใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับผม แล้วส่วนด้านขวาก็จะมีกระพริบเหมือนกันนะครับนะกดไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระยะทางที่เราใช้ไปเมื่อเกจน้ำมันเริ่มกระพริบนะครับผม การตั้งค่าหน้าจอครับ ก็กดสองปุ่มพร้อมกันนะครับผม กดปุ่มมาครับ ตัวนี้ก็จะกระพริบครับ เวลาเราสามารถเลือกได้สองระบบครับ ยี่สิบสี่ หรือว่า สิบสอง ชั่วโมงนะครับ นี่ฮะ ก็กดขวาเพื่อเลื่อนต่อไปก็ตั้ง ปุ่มซ้ายก็จะเป็นปุ่มแบบตั้งครับ ปุ่มขวาเป็นปุ่มเลื่อนนะครับ อันนี้ช่างเขาตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นความสว่างของหน้าจอนะครับนะครับ มีทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ ปุ่มขวาไปก็คือการตั้งค่ากับการคำนวณทริป A นะครับ ถ้ากดปุ่ม off ตรงนี้นะครับการคำนวณทริป A มันก็จะไม่มีนะครับผม เปิด on ไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ เอส ไอ เอส ก็คือไฟสัญญาณระบบชิปนั่นเองนะครับ ถ้ากด off ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น off แบบนี้นะครับ ไฟนี้จะไม่กระพริบเวลาเราปิดสวิตช์นะครับ แต่ก็เปิดไว้ดีกว่านะครับผม ความเร็วสามารถเปลี่ยนเป็นไมล์ต่อชั่วโมงได้ครับนะบางบางคนกดไปโดนอยากแก้ใหม่ก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือหน่วยอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะ ก็จะเป็นกิโลเมตรต่อลิตรกับ ลิตรต่อร้อยกิโลเมตรนะครับมีสองแบบนะครับใครจะเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อลิตรก็กดตรงนี้ครับให้เป็นกิโลเมตรต่อลิตรกระพริบแบบนี้ กดไปอีกก็หมดแล้วครับผมถ้าเรากดปุ่มขวาไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นโหมดต่างๆของหน้าจอนะครับระยะทางรวม trip A trip A กดปุ่มซ้ายดูครับจะเป็นข้อมูลของ trip A อัตราการสิ้นเปลืองขณะขับขี่ตัวนี้ครับมันจะขึ้นขึ้นลงลงตามรอบที่เราขับนะครับว่าขี่รอบเท่านี้ประหยัดเท่าไหร่ขี่รอบเท่านี้ประหยัดเท่าไหร่ความเร็วเท่านี้ประหยัดเท่าไหร่อันนี้กดดูตรงนี้นะครับจะขึ้นลงแบบเรียลไทม์นะครับกดมาอีกจะมีคำว่า เอ วี จี ขึ้นมาก็คือ average ค่าเฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยของ trip A นะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันที่ใช้ไปของ trip A นะครับก็จะเป็นตัว L ขึ้นแบบนี้ครับเป็นจำนวนลิตรนะครับกดมาอีกก็จะเป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับจะมีคำว่า เอ วี จี average นะครับแล้วก็กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็คือความเร็วเฉลี่ยของ trip A นะครับวนมาก็จะเป็นระยะเวลาที่ขี่นะครับของ trip A นะฮะ ปุ๊บหมดก็จะวนมาแบบนี้ครับเวลาเราจะ reset นะครับ trip A เนี่ยให้อยู่หน้า trip A ก่อนแล้วกดปุ่มเซตค้างไว้ครับแล้วมันจะ reset อัตราการสิ้นเปลืองซึ่งค่าทุกอย่างหมดเลยนะครับ trip B ก็จะมีการวัดค่าเหมือนกันครับกดปุ่มขวาไปอีกก็จะเป็นรอบตามเดิมนะครับโอเคมาลองสตาร์ทดูก่อนดีกว่าครับเวลาสตาร์ทนะครับ พอสตาร์ทปุ๊บรอบเครื่องจะขึ้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอันนี้เป็นรอบ warm up นะครับมันจะชดเชยรอบเพื่อให้เวลาขณะเครื่องเย็นเนี่ยได้สตาร์ทง่ายมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราวอร์มเครื่องไปสัก สาม นาทีถึง ห้า นาที รอบก็จะอยู่ในรอบปกติที่ หนึ่งพันสามร้อย รอบนะครับถ้าเรามีเวลาสำหรับวอร์มเครื่องนะครับแนะนำว่า วอร์มเครื่องไว้ก่อนนะครับ สามถึงห้า นาทีนะครับเพื่อให้รถนะครับของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นในการขับขี่และก็ smooth มากขึ้นครับบางทีเราสตาร์ทปุ๊บแล้วออกไปเลยบางทีเราเปิดคันเร่งมันจะมีอาการสะดุดนะครับนั่นก็คืออาการปกตินะครับแต่ถ้าเราพอสตาร์ทแบบนี้นะครับลูกค้ารีบรีบมากนะครับแล้ว บังเอิญใส่เกียร์ครับใส่เกียร์ ใส่เกียร์แล้วลืมเอาขาตั้งขึ้นนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่เหมือนเวฟแน่นอนเวฟเนี่ยเราลืมเอาขาตั้งขึ้นประจำเนี่ยผมเนี่ยครับประจำเลยนะครับมันจะมีสวิตช์ที่ขาตั้งนะครับเพื่อป้องกันการลืมเอาขาตั้งขึ้นนะครับมันก็จะตัดการทำงานของเครื่องยนต์แต่ถ้าเราขี่ไปแล้วนะครับเครื่องยนต์นะครับเราขี่ใส่เกียร์ดับแบบนี้นะฮะหรือว่าใส่เกียร์ผิดออกตัวเกียร์สี่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถบีบคลัตช์สตาร์ทได้เลยนะครับไม่ต้องหาเกียร์ว่างนะครับผมนะฮะถ้าขาเกียร์ปุ๊บเอาขาตั้งลงก็จะดับนะครับอันนี้ก็คือปกตินะครับผมก็จะมีไฟเบรกฉุกเฉินนะครับของรุ่นนี้นะครับหรือว่าเป็นห้าร้อยอื่นๆก็จะมีไฟเบรกฉุกเฉินถ้าความเร็วเกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วเราเบรกกระทันหันไฟผ่าหมากตัวนี้ก็จะติดอัตโนมัตินะครับเรียกว่า อี เอส เอส Emergency Stop Signal นั่นเองนะครับต้องลองดูนะครับโอเคนะครับ หน้าจอนะครับผมส่วนต่อมาครับเวลาเราจะออกทริปเนี่ยนะครับเราต้องเช็คระดับน้ำมันเครื่องก่อนนะครับซึ่งในรุ่นนี้จะไม่มีตาแมวครับจะเป็นก้านวัดแบบนี้ครับนะครับ ก้านวัดที่ไม่ใช่ก้านโรงเรียนนะครับเป็นก้านวัดนะครับก็จะมีขีดบนขีดล่างแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมขีดเห็นไหมขีดไหมครับ นะครับเวลาเราจะเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับเราต้องมีผ้านะครับผ้าก็เช็ดไปเลยนะครับ เช็ดให้มันสะอาดก่อนครับนี่ฮะเช็ดจนแห้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จุ่มเข้าไปครับไม่ต้องบิดเกลียวนะครับผมแค่จุ่มไปเฉยๆนะครับแล้วก็ตั้งค่าไอ้ตั้งรถครับตั้งรถครับให้ให้อยู่ในระดับ ตรงครับนะ เสร็จแล้วรอให้มันไหลสักพักหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บยกปุ๊บแล้วลงปั๊บเลยนะครับแล้วก็เอาลงเสร็จ อ่าแล้วก็มาดูครับทีนี้ อ่ามาดูครับอ่าเห็นไหมครับ ก็จะอยู่ในระดับนี้ครับประมาณกึ่งกลางเห็นไหมฮะ ก็คือระดับปกติแต่ถ้าเราตั้งเสร็จแล้วไม่มีน้ำมันติดมาเลยเนี่ยแสดงว่าน้ำมันเครื่องเราอาจจะหายแล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับมันจะมีเซ็นเซอร์ระระดับความดันน้ำมันเครื่องอยู่แล้วนะครับถ้ามันน้ำมันเครื่องหายแบบนี้มันก็จะแจ้งเตือนแล้วก็ตัดการทำงานของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับเราให้วัดดูว่าเอ๊ะมันมันปกติไหมนะครับถ้าผิดปกติถ้าอยู่ในที่ห่างไกลแล้วก็สามารถเติมได้นะครับก็เติมในช่องนี้เลยแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เติมเยอะเกินไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระดับน้ำมันเครื่องยนต์นะครับเวลาเช็คออกทริปอย่าลืมปิดฝาให้ดีนะครับถ้าไม่ปิดฝานี่เลอะแน่นอนครับผมเนี่ยเสร็จแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับจะเป็น coolant ครับน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำครับซึ่งก็จะมีระดับเหมือนกันครับจะมี upper lower อยู่เหมือนกันนะครับเวลาเช็คเช็คยังไงตั้งตรงเลยครับผม ตั้งตรงเลยนะครับนี่ฮะ มันก็จะมี ขุ่นๆหน่อยนะครับในนี้เราก็ต้องดูให้อยู่ในระดับกึ่งกลางแต่ถ้าเอียงมาเสร็จแล้วไม่มีเลยเนี่ยก็เติมตรงนี้ได้เลยครับเปิดฝาเติมตรงนี้ได้เลย นะครับผมนี่ลมยางนะฮะ จะมีบอกที่ ครอบโซ่แบบนี้นะครับจะอยู่ที่บนครอบโซ่แบบนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ล้อหน้าสามสิบหกล้อหลังสี่สิบสองนะครับเช็คระยะฟรีโซ่ก็ หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับสามสิบมิลลิเมตรนะครับผมวิธีเช็คก็เช็คกึ่งกลางนะฮะเอาอะไรดันขึ้นอย่างนี้ นะครับอ่าต้องมีระยะฟรีนิดนึงนะครับส่วนตรงนี้นะครับ สามารถปรับโช้คได้นะครับสามารถปรับโช้คได้ซึ่งสามารถดูในช่องของเซลชาได้เลยนะครับจะมีอุปกรณ์ปรับโช้คอยู่ใต้เบาะมาดูใต้เบาะดีกว่าครับนะดูต่อที่ใต้เบาะเลย นะครับผมปั๊บนะครับ กดครับแล้วก็ดึงหน่อยหนึ่งแล้วก็ตบถอยหลังหน่อยหนึ่งนะครับทีเปิดเพราะว่า เขี้ยวมันจะเป็นแบบเขี้ยวแบบนี้นะครับซึ่งรุ่นหกห้าศูนย์ก็จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับเป็น Type C นะครับหัวเล็ก นี่ฮะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ ที่ปรับโช้คนะครับจะเป็นตะขอปรับโช้คแบบนี้นะครับเราสามารถต่อกันแบบนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยฮะ มาเกี่ยวตรงนี้ครับอ่าเห็นถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับมันก็จะแข็งขึ้นนะครับถ้าเราหมุนทวนเข็มมันก็จะอ่อนลงครับนี่ให้หมุนไปทางนี้นะครับโดยเนี่ยครับ นะครับส่วนการเช็คระยะนะครับเช็คระยะครั้งแรกนะครับที่ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับครั้งต่อไปก็จะเป็น หกพัน กิโลเมตรนะครับแล้วก็รอบต่อไปต่อไปก็คือทุก หกพัน กิโลเมตรนะครับในระยะ สอง ปีแรกนะครับเราจะมีประกันให้นะครับประกันเครื่องยนต์นะครับยกเว้นอะไหล่สิ้นเปลือง สอง ปี ไม่จำกัดระยะทางนะครับยกเว้นอะไหล่สิ้นเปลืองผ้าเบรกโซ่สเตอร์ยางนะครับส่วนที่เป็นซีลเป็นหลอดไฟอะไรพวกนี้ก็จะไม่อยู่ในการรับประกัน ส่วนแบตเราก็จะรับประกันให้ หก เดือนนะครับยางรถยนต์ก็ยางรถก็จะรับประกันให้ หก เดือนหรือ ห้าพัน กิโลเมตร หรืออันไหนถึงก่อนนะครับส่วนมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรมาถามเซลล์ชาได้เลยครับที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด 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 สี่ หก ห้า สาม ขอบคุณที่ติดตามครับ